ว่าที่นายกพิธาจะไป คุยกับสมาคมจังหวัด
ที่ ว่าที่นายกของเรานะคะ พาสสทั้ง 152 คนไปรับบัตรที่รับมาแล้วเราก็มาเจอกันที่นี่เลยเป็นที่แรก ดีใจไหมคะที่จะได้เจอว่าโดนล้วงนะคะ ก็ระวังของมีค่าด้วยนะทุกคน ระวังของมีค่านะคะ มีกระเป๋าเอาอะไรเอามาไว้ข้างหน้า
กระเป๋าสตางค์เก็บไว้
743 มีคุณพี่บอกว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากเรียกปุ๊บลงปั๊บเรียกมาได้ใช้งานคล่องลงมาแล้วครับ
อ้าวขอเสียงหน่อยค่ะทุกคน
พี่ครับช่วยเดี๋ยวนายกพบทุกท่านนะครับขอให้ เป็นท่านนี้นะครับ นะครับถอยหลังหน่อยนะครับ แล้วก็ระวังนะครับ สิ่งที่มีค่านะครับ ใหญ่
เดี๋ยวตรงนี้นะคะไอ้รบกวนทุกคน
อย่าเบียดกันนะครับตอนนี้มีคนนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ
ถอยกันคนละก้าวนะคะแล้วเราจะได้เจอพี่ ไปก่อนเลยชั่วโมงนี้ กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อ้าวว่าไงครับสมุทรสงครามก่อนเลือกตั้งเป็นยังไง หลังเลือกตั้งก็เป็นอย่างนั้น ที่เพิ่มขึ้นมา คือความไว้วางใจของพี่น้องชาวสมุทรสงคราม มากขึ้นกว่า3 เท่าตัว 42,000 คะแนน ผมดีใจแล้วก็ชื่นใจเหลือเกิน วันนี้เรามาไกลแล้ว ตอนเช้าไปที่สภาเกียรติกายพาเพื่อนเพื่อนสส ก้าวไกลสมัยแรกไปรายงานตัว เอาสสป้ายแดงบางบอนไปรายงานตัว และเอาสสป้ายแดงคนแม่กลองไปรายงานตัวเรียบร้อย จาก 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่พี่น้องไรเดอร์ให้ความไว้วางใจ ที่พ่อค้าแม่ขายให้ความไว้วางใจที่คุณผู้ปกครองตรงนั้นให้ความไว้วางใจเราเดินหน้ามาไกลเหลือเกินกกต.รับรองทั้ง 151 คนรวมถึงสสของคุณสมุทรสงครามด้วย ปรบมือดังๆให้คุณอนุภาพ ไฟแรงขนาดไหนขนาดไม่ยังดูดเลย อ้าวทีมงานซ่อมด่วน ยังบอกกับพี่น้องว่าพอตอนนี้เนี่ย ผมมาด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยมเมื่อเช้าพี่น้องสื่อมวลชนก็ให้ความกรุณา ถามว่าตอนนี้กำลังใจเป็นยังไงเห็นบอกว่าชนะเลือกตั้ง มา 14 ล้านเสียงรวมกับพรรคเพื่อไทยก็ 25 ล้านเสียง แต่ยังดูเหมือนว่ามีกับดักทางการเมืองเยอะเหลือเกินแล้วหนึ่งเวลาผ่านไปยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ ผมก็บอกพวกเขาว่าไม่เป็นไรพิธาคนนี้กำลังใจเกินร้อย และไม่เคยหวั่นไหว กับขวากน้ำอุปสรรคหรือกับดักทางการเมืองใดๆเมื่อพี่น้องประชาชนให้ฉันทานุมัติมาแล้วใครที่ไหนจะไปปลูกอดีต สื่อมวลชนที่ปิดตัวไปแล้ว 16 ปี ผมก็ไม่กลัว แต่ในขณะเดียวกัน ให้ผมเข้าใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสงครามที่นี่ ท่านก็คงดีใจ และคงกังวลใจด้วย เช่นเดียวกัน ว่าสสที่ท่านเลือกมา จะได้ไปเลือกผู้นำไปเลือกนายกรัฐมนตรี ที่ท่านไว้วางใจเขาทั้งบุคคลและนโยบายหรือไม่ ผมขอบอกว่า คนหลายคนอาจจะคิดว่ากับดักการเมืองจะทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแต่คนลูกชาวสมุทรแบบเราสมุทรสงครามเรารู้ดีว่าเวลาน้ำเชี่ยวเขาไม่เอาเรือไปขวางใช่ไหมครับพี่น้อง เขารับรู้ครับคนในประเทศนี้เขารับรู้ไม่ว่าเขาจะอยู่ถึงหอคอยงาช้างว่าตอนนี้คลื่นใต้น้ำคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องประชาชนทวินหาที่พี่น้องประชาชนต้องการมาเป็นเวลานานมาถึงแล้วไม่เชื่อใครไม่เชื่อให้มาถามพี่น้องชาวสมุทรสงครามดูใช่ไม่ใช่ ที่นี่ก็มีพี่น้องชาวประมงมากมาย ที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารราชการแผ่นดินที่ผ่านมา เขาต้องการคนที่เข้าไปแก้กฎหมายพรบประมง เขาต้องการคนที่ดูแลพี่น้องชาวประมงไม่ให้ได้รับการลงโทษที่เกินสัดส่วน เขาต้องการ รัฐบาลที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวประมงในการต่อใบเรืออนุญาตคนที่ดูแลให้ประกันภัยให้พี่น้องชาวไลน์แมนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นไลน์แมนฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นไลน์แมนฝั่งซ้ายต้องการพรบแรงงานแพลตฟอร์ม ที่ดูแลเรื่องประกันสังคมดูแลเรื่องประกันอุบัติเหตุ ดูแลเรื่องรอบ GP ให้โลกใหม่กับโลกใบเก่าสามารถอยู่ด้วยกันได้อ้าวปรบมือให้น้องมีกรอบหน่อยแล้ว น่ารักมากครับนี่ไงครับ ตัวอย่างของความคิดสร้างสรรค์ของพี่น้องประชาชน ใครๆบอกว่าผมไปที่ไหนยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไปจับสุราก้าวหน้าก็ก้าวหน้าไปจับเสื้อผ้าผ้าไทยผ้าไทยก็ก้าวหน้าวันนี้ลงมาสมุทรสงครามต้องขอจับประตูให้ดูหน่อยแล้ว บอกไว้ก่อนนี่ขนาดยังไม่มีงบประมาณยังไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาล เข้าทำเนียบรัฐบาลเท่าไหร่มีงบประมาณดูแลพี่น้องชาวประมงเท่าไหร่เต็มคาราเบลแน่นอน สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอรับดอกไม้แป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้โหว่าไงแม่พี่น้องประชาชนที่นี่ว่าผมก็จะไม่มีวันทิ้งพวกท่านเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้ครับพี่น้องประชาชนเหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึง 20 วัน ก็จะมีการเปิดประชุมสภาและจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ขอให้พี่น้องจับมือกันให้มั่น แล้วเดินไปสู่การเปลี่ยนแปลงของพวกเราทุกท่านรู้กันดีอยู่ดีครับรู้ดีกว่าผมว่าอิสรภาพไม่ได้มาโดยความบังเอิญ และพี่น้องก็รู้ดีว่าปัญหาของพี่น้องใหญ่มากกว่าการเล่นการเมืองที่เล็กน้อยที่กำลังเจออยู่เพราะฉะนั้นอุปสรรคขวากหนามที่เรากำลังเจอเล็กขี้ปฏิรูปขนาดนี้เมื่อเทียบกับความฝันของพี่น้องประชาชนที่อยู่รวมกันที่นี่ถ้าพี่น้องไม่ทิ้งพวกผมพวกผมก็จะไม่มีวันทิ้งประชาชนไปด้วยกันแน่นอนครับขอให้เราเดินหน้าไปข้างหน้าขอให้ทุกท่านร่วมมือกันเมื่อไหร่ที่เราลุกขึ้นยืนพร้อมกันผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใครในประเทศไทย เพื่อนๆพี่น้องชาววุฒิสภาที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เขาก็จะไม่ปล่อยให้เสียงของพี่น้องประชาชนไร้ความหมายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราตบมือดังๆยาวให้ตัวเราเองเราตบมือดังๆยาวๆให้ผู้แทนราษฎรของคุณและเราตบมือดังๆไปยังวุฒิสภายืนยันกับพวกเขาในเจตจำนงของพวกเรา ว่าขอให้อย่าฝืนมติพี่น้องประชาชน และขอให้ฟังเสียงของพวกเราในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปให้ไม่เหมือนเดิมให้ทุกอย่างดีขึ้นให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตให้กับคนไทยทุกคนครับไม่ว่าท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจ ขอบคุณสำหรับ 42,000 คะแนนที่มีให้กับพวกเราขอให้พวกเราสู้กันไปด้วยกันจนสุดทางครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าปีนอย่าปีน ขออภัยอย่าปีนอย่าปีนนะ รับรักผมก่อนนะครับตรงนี้ ลงก่อนนะ รถรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วลงก่อนลงก่อนนะก็ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับฉันทามะ ขอบคุณทุกท่านมากนะ เดี๋ยวจะต้องขอพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน นี้ตั้งใจมาขอบคุณนะต้องการที่จะมาให้ ขอทีมงานช่วยตรงนี้หน่อยครับ แหวกออกนิดนึงครับทางนี้ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้ว ไม่ได้เบียดเข้ามาไม่ได้นะขออภัยทุกท่านอย่างยิ่งนะครับขออภัยทุกท่านอย่างยิ่ง ขออภัยทุกท่านอย่างยิ่งครับผม
ฮัลโหลครับมีเด็กนะครับอย่าเบียดเข้ามานะครับ
อุ้มเด็กออกมาคิดดีกว่า
มีเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยเลยนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ
อุ้มเด็กมานี่ก่อนอุ้มเด็กเข้ามาครับขออนุญาตครับ อ๋อ พี่น้องจ๋าใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆจ้า พี่น้องจ๋า
พี่น้อง
เอาขอเสียงคนยังมีแรงประทูหน่อยเร็ว พี่น้องจ๋าเอาคน
รับแจ้งเหตุหน่อยนะครับว่าโดน กรีดกระเป๋าจำนวนกี่ท่านแล้วครับตอนนี้ ที่โดน
ภาพไม่ได้เลย
ด้วยนะครับทองก็โดนนะ
ขอทางหน่อย
เอางี้เดี๋ยวผมฝากประกาศไป
รถก็จะวนออกทาง รถออกไป
ด้านหลังเสาหลักเมืองแล้วก็ออกไปยังถนน มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะแฝงตัวเข้ามา
มูลที่ดินนะครับ
ไม่เกี่ยว
ที่ขาย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ซื้อขายราคาที่ดินคืออยู่ที่เจ้าของที่ดินนะตอนนี้คือคู่แข่งทางการเมืองไปบอกเขาเลยว่ากำลังต่อสู้กับกาลเวลายังไงก็วิ่งสวนทางทางเลื่อนไม่ได้นะ
แล้วเรื่องศาลที่จี้ เรื่องขาดคุณสมบัตินะครับ
ก็ต้องดูว่าหน่วยงานไหนที่มากำลังเตะสกัดคุณพิธาบ้างนั่นหมายความว่าคุณกำลังตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับพี่น้องประชาชนโดยชัดเจนเพราะวันนี้เสียงของพี่น้องประชาชนคือฉันทามติแล้วว่า 14 ล้านเสียงของคนทั้งประเทศนะ 14 ล้านเสียงของคนทั้งประเทศเนี่ย ได้มอบให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก ส่วนคนที่ไม่อยากให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยต้องดูว่าเขาทำไปเพื่ออะไรและทำเพื่อรับใช้ใคร
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับได้เดินทางมาที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดใกล้เคียงครับที่มอบความไว้วางใจให้กับ พรรคก้าวไกลของเรานะครับ สำหรับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ได้คะแนนเสียงในระบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์นะครับ 54,294 คะแนนและระบบเขตคือตัวผมนะครับอานุภาพลิขิตอำนวยชัย 42,882 คะแนน วันนี้ท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นแคนดิเดตของพรรคก้าวไกล เป็นว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยก็เดินทางมาด้วยตัวเองนะครับท่ามกลางพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามที่มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ แล้วก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มายื่นหนังสือร้องเรียน แต่ผมยังไม่ทราบนะครับว่าเรื่องอะไรอยู่ 3-4 รายครับ เดี๋ยวทางว่าที่นายกคงจะรับเรื่องไปรับไว้พิจารณานะครับ แล้วก็ประสานงานดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับครับผม